หัวฉีดอยู่ในลักษณะนี้จะเป็นการช่วยให้สีกระจายออกทางด้านข้าง เพื่อใช้ในการฉีดพ่นในแนวตั้ง หรือว่าถ้าเราต้องการพ่นในแนวนอนก็ให้ปรับหัวฉีดมาเป็นอีกแบบนึงนะครับในลักษณะแบบนี้ เพื่อให้สีกระจายออกในแนวตั้ง ใช้ในการฉีดพ่นแนวนอน ที่ผมกำลังใช้อยู่นี้เป็นกาพ่นสีไร้สายหรือว่าเครื่องพ่นสีไร้สายของ Pumpkin นะครับใช้กับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ตัวนี้มอเตอร์เป็น brushless ไร้แปรงถ่าน เดี๋ยวนี้สะดวกและก็ง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับกับการทาสีกำแพงหรือว่าจะเป็นผนังแบบนี้ ซึ่งแต่ก่อนผมก็จะใช้เป็นลูกกลิ้งหรือว่าจะเป็นแปรงทาสี ในการทาค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับ อย่างแบบนี้ยิ่งเป็นผนังที่ไม่ได้ฉาบเรียบ จะมีช่องเล็กๆระหว่างก่ออิฐ เป็นช่องแบบนี้นะครับ ก็จะใช้แปรงค่อยๆเก็บตรงช่อง แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งทาอีกทีนึง ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน ในการเก็บพวกร่องเล็กๆแบบนี้ พวกที่เป็นตามซอกที่พื้นผิวไม่เท่ากันแบบนี้ก็สามารถพ่นเข้าไปได้เลยนะครับ ง่ายและก็สะดวกมากๆ ที่ผมใช้พ่นอยู่นี้เป็นสีน้ำอะคริลิก ใช้สำหรับทาภายนอก ก็ค่อนข้างที่จะมีความหนืดสักหน่อยนะครับ ให้ทำการผสมน้ำหน่อยนึง แต่เขาก็จะมีกลวยที่เรียกว่ากลวยเช็คความหนืดนะครับ ในเรื่องความหนืดก็ให้กลับประมาณเอาแล้วกันนะครับ จะให้เหลวมากเกินแล้วก็จะหนืดมากเกินไป ก็โดยประมาณนี้แล้วกันนะครับ การใช้งานก็ง่ายและค่อนข้างสะดวก เทสีลงไปในถังหมุนล็อกให้แน่นแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้ปรับละอองปริมาณของสีนะครับที่พ่นออกไป ต้องการที่จะให้พ่นหนาหรือว่าพ่นบางก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ก็จะมีหัวฉีดมาให้ด้วย สาม ขนาด จะมี หนึ่ง มิล สองจุดห้า แล้วก็ สาม มิล ไอตัวที่ผมใช้อยู่จะเป็นขนาด สองจุดห้า มิล ส่วนหัวเข็มจะเป็นสแตนเลสแข็งแรงทนทานนะครับ ไม่เป็นสนิมง่าย การพ่นสีไร้สายของ Pumpkin ตัวนี้ผมว่าก็ช่วยในการพ่นสีหรือว่างานทาสีให้ง่ายขึ้นได้เยอะเลยนะครับ ประหยัดเวลาแล้วก็แถมสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายด้วย ไม่ใช่พ่นได้เฉพาะสีน้ำเท่านั้นนะครับ ยังสามารถพ่นพวกสีน้ำมัน หรือว่าจะเป็นแลกเกอร์ได้ด้วย ก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการใช้งานที่ละเอียดมากๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจการพ่นสีไร้สายของ Pumpkin ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้เลยนะครับ ที่ตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือ Pumpkin หรือจะเป็นทางร้านค้าออนไลน์ เดี๋ยวผมแจ้งพิกัดไว้ให้นะครับ